เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เราจะมาระเบิด dungeon กันอีกแล้วนี่เจ้าดันร้อยสิบตัวนี้เลยครับผมโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะลุยเจ้าดันตัวนี้กันทั้งหมดสามร้อยรอบเลยนะแต่ก่อนที่เราจะไปลุย dungeon กันเนี่ยผมก็มีอะไรแจ่มๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ Cabal Infinite Combo นะครับสำหรับใครที่สนใจเติมเงินเกมนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับร้าน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการให้บริการเติมเกมนะครับซึ่งบอกเลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเกมชั้นนำต่างๆให้เลือกเติมอีกมากมายเลยนะครับสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เลยด้วยเติมในเว็บเนี่ยจะได้รับ Richman Coin ที่ใช้แทนส่วนลดได้หรือเติมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเติมเกมถูกผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า UgPhone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน พี ซี นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละแปดบาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ เอ็น ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลดสามสิบห้าบาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนดีกว่าโดยเข้ามาที่ Achievement แล้วก็ไปที่ dungeon เสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยได้มีการลงเจ้า dungeon ตัวนี้ไปทั้งหมดสามร้อยเก้าสิบเอ็ดรอบแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องบวกอีกสามร้อยรอบเป็นหกร้อยเก้าสิบเอ็ดรอบไปนะทีนี้ต่อมาเรามาดูในส่วนของ drop กันมากดีกว่านะครับโดยเจ้าดันตัวนี้เราจะได้เงินค่าจบดันมารอบละ สองแสน นะและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้เจ้า Cabal Badge นะครับก็คือเจ้าไอเทมแรกของเนี่ยอีกรอบละสองชิ้นด้วยส่วนไอเทม drop เนี่ยเจ้าดันตัวนี้เขาก็จะมี rune ประจำ dungeon ด้วยนะครับนั่นก็คือเจ้า rune max ดูดเลือดนั่นเองย้ำก่อนนะว่านี่ไม่ใช่ rune ดูดเลือดแบบเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกับดันเรือนะครับแต่จะเป็น rune ที่เพิ่ม max ดูดเลือดให้กับตัวละครของเรานั่นเองนะฮะทีนี้อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกหินเจาะนะครับโดยดันเนี้ยจะ drop เป็นเจาะ medium แล้วก็เจาะแดงนั่นเองนะครับส่วนเมอร์ไซค์เนี่ยก็จะเป็นเมอร์ไซค์ blue แล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู สาม ส่วนชุดอาวุธประคุมเนี่ยบอกเลยว่าตัดทิ้งไปได้เลยครับผมและสำหรับเจ้าเครื่องประดับนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะขอดูก่อนดันนี้แม่งจะมีอะไรดีๆ drop ไหมเนี่ยเครื่องประดับบอเอ๊ อ๋อเจอแล้วท่านผู้ชมนี่เจ้าดันนี้เนี่ยเขายังมีแหวน crit rate บวกสอง drop อยู่เนี่ยครับซึ่งวงหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณพัน gem น่าจะได้มั้งราคาตอนนี้นะส่วนเจ้าแหวนบอสเนี่ยบอกเลยว่าดันนี้ไม่มีแหวนบอสแน่ๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังกับไอ้เจ้าดันตัวนี้ได้ก็คือไอ้เจ้าแหวนคีสองแล้วก็เจ้าเจาะ medium เจาะแดงอะไรพวกนี้นี่แหละอ๋อแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยเกือบลืมเอาเป็นว่าเมื่อเรารู้รายละเอียดทั้งหมดของเจ้า dungeon ตัวนี้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่าเราไปลุย dungeon กันเลยดีกว่านะครับ Let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, needs some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should Same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบสามร้อยรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือผลประกอบการของเรานั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนแหมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ว่าได้แค่หินบวกแดงอย่างเดียวนะยังมีของอย่างอื่นที่อยู่ในตลาดอีกเพียบเลยนะครับโดยก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดพวกนั้นกันเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับนี่ไปที่เจ้า Achievement เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon แล้วก็อยู่ไหนเอ่ยนี่โดยตอนนี้เนี่ยผมลงไปทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบสองรอบเนี่ยครับเท่ากับว่าเราเกินมารอบนึงกลายเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยลงไปทั้งหมดสามร้อยหนึ่งรอบเลยทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดู stat กันหน่อยดีกว่าโดยเจ้าเอ่อ dungeon ตัวนี้เนี่ยเราจะได้เป็น เอช พี บวกหกนะอันนี้คือแล้วแต่ขั้นนะครับแต่ว่าจะได้เป็นเพิ่มเลือดนั่นแหละส่วนเรื่องของ drop เพิ่มเติมเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ามีหินออฟฟ้าเนี่ยอีกสองร้อยห้าสิบสามเม็ดแล้วก็จะมีเอ่อเจ้าเข็มขัดพวกนี้เนี่ยอีกทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ยสิบเอ็ดเส้นเลยนะผู้ชมโดยบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าเข็มขัดพวกนี้เนี่ยราคาอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับนี่อันนี้เส้นละเก้าสิบแปด gem แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเส้นละแปดสิบห้า gem ส่วนที่เหลือเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเค็มดันนี้แม่งไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะ drop เป็นพวกประดับนะครับแต่ว่าตอนนี้ประดับพวกนั้นมันขายไม่ได้แล้วนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูราคาของกันหน่อยดีกว่านะครับโดยเอ่อเริ่มจากหินแดงก่อนเลยเนาะตอนนี้เนี่ยลงมาเหลือเม็ดละสิบสี่ gem เท่านั้นนะครับส่วนเจ้าหินออฟฟ้าเนี่ยโอ้โหหนักกว่าชาวบ้านเลยท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเหลือแค่เม็ดละสี่ gem ทีนี้ต่อมาเนี่ยเรามาดูเรื่องต้นทุนกันบ้างดีกว่านะครับโดยเอ่อเจ้าเศษ craft ใบดันเนี่ยตอนนี้เหลือแค่อันละสาม gem เองนะและสำหรับการ craft ดันหนึ่งอันเนี่ยมันต้องใช้เงิน สี่แสนด้วยก็คือเจ้าหิน stone ตัวนี้เนี่ยสี่เม็ดนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในการจบดันแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะได้เงินมารอบละ สองแสน ด้วยพอเอามาหักลบกันแล้วเนี่ยเท่ากับว่าต้นทุนเรื่องเงินในเกมเนี่ยจะเหลือแค่รอบละ สองแสน เท่านั้นนะครับทีนี้ต่อมาเรื่องราคาเงิน M กันบ้างดีกว่าโดยให้เราเอาดาบที่ถูกที่สุดเนาะที่เป็นดาบบวกสิบห้านะครับก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน gem นะครับนี่เจ้าตัวนี้แล้วก็เอามาหารด้วยจำนวน M ที่เราจะขายเจ้าดาบเล่มนี้ได้นะครับก็คือสามสี่สี่เท่ากับว่าราคา rate นะครับต่อหนึ่ง M ในเกมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเก้า จุดสี่ gem นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องมาหารสิบก่อนเพื่อที่จะหาร หนึ่งแสน นี่อันนี้เหมือนเดิมทุกคลิปเลยเท่ากับว่า หนึ่งแสนเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเก้าสี่ gem แล้วก็เรามาคูณสองเพราะว่าต้นทุน dungeon แต่ละอันเนี่ยอยู่ที่ สองแสน นั่นเองนะครับนี่จัดการคูณสองมันซะปึ๋งเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเศษ craft ใบดันแต่ละอันเนี่ยอยู่ที่อันละสาม gem เราก็ต้องบวกสาม gem เข้าไปอีกทีนึงปึ๋งและนี่ก็คือราคาใบดันในแต่ละรอบนะครับก็คือ สิบสองจุดแปดแปด gem นั่นเองโดยเราเนี่ยลงกันสามร้อยรอบเราก็จัดการคูณสามร้อยมันซะเลยแบบนี้ครับผมเท่ากับว่าในคลิปนี้เนี่ยเรามีต้นทุนอยู่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า gem นั่นเองเนี่ยครับทีนี้ต่อมาก็ถึงเวลาต้องเอามาหักลบกันแล้วก็คือของที่เรา drop ได้มาเนี่ยเมื่อรวมเงินแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง gem ซึ่งเอาต้องมาลบภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจัดไปครับผมพรึบเท่ากับว่าเราจะเหลืออยู่ทั้งหมด หกพัน gem นั่นเองและยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเราต้องเอามาลบต้นทุนค่าใบดันด้วยก็คือ สาม แปด หก ห้า ปึ๋งเท่ากับว่ารอบนี้เราลงดันไปสามร้อยรอบเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมได้กำไรอยู่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า gem บอกเลยว่าแค่ค่าไฟนี่ยังไม่คุ้มเลยนะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่เรียกอีเจ้าเศษ gem ตรงนี้ว่ากำไรก็แล้วกันเนาะสรุปก็คือขาดทุนนั่นแหละ เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการลงดันแมลงหนึ่งร้อยสิบนะครับเรียกได้ว่าเป็นแมลงชั้นหนึ่งเลยเนี่ยทั้งหมดสามร้อยรอบนั่นเองและอย่างที่เห็นนะครับว่า dungeon นี้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องการฟาร์มหาตังค์สักเท่าไหร่เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอดูคลิปต่อไปกันดีกว่านะครับว่ามันจะมี dungeon ไหนที่จะทำให้เราเนี่ยหาเงินได้ง่ายๆแล้วก็ลงไม่ยากบ้างหรือเปล่านะครับโดยสำหรับวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม